เอาละครับในคลิปนี้นะครับ Fish Bar นะครับเราอยู่กับร้าน T.House นะฮะซึ่งเป็นร้านปลาทองที่ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอะไรก็ฉุดเขาไม่อยู่จริงๆนะครับเป็นร้านปลาทองที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเลยเพราะว่าด้วยทำเลเองแล้วก็ด้วยชนิดปลาเองครับมีตั้งแต่ราคาหลักสิบครับจนหลักพันเลยมีทุกขนาดใครมาที่ร้าน T.House เนี่ยจะได้ปลาไปแน่นอนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราไปลองคุยกับทางเจ้าของร้านเขาดูแล้วกันนะว่ามีวิธีการเลี้ยงปลา มีวิธีการแนะนำปลาอย่างไรบ้างโอเคครับเดี๋ยวไปพบกับเจ้าของร้านครับ
ครับผมชื่อเล่นชื่อเติร์กนะครับเป็นเจ้าของร้านปลาทองชื่อว่า T.House Goldfish
House Goldfish นะครับ
ใช่ครับผม
ร้านเนี่ยผมเห็นร้านเติร์กเนี่ยมาก็ตั้งแต่สักปีได้ป่ะสักปีได้ไหม
อืมปีครึ่งแล้วแหละตอนนี้ใช่ปีครึ่งแล้ว
ปีครึ่งแล้วเนาะปีครึ่งแล้วก็มาเปิดร้านปลาทองตรงนี้
ใช่ครับ
นะครับทีนี้เนี่ย ทีนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเปิดผิดหน้า <laughs> คำถามคลาสสิกของปลาทองเลยปลาทองเนี่ยเลี้ยงง่ายไหม
อืมจริงๆปลาทองปลาเลี้ยงไม่ยากนะครับขอแค่น้ำสะอาด
อ่า
อย่ามีคลอรีนระวังเรื่องการให้อาหารแค่นี้เองครับ
อ่า
ไม่ได้มีอะไรยากแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหนักเรื่องความสะอาดของน้ำพวกนี้จะค่อนข้างต้องการดูแลหน่อย
อืม ความสะอาดของน้ำในที่นี้คืออ่าต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย
ใช่ครับ เอ่อน้ำจะเปลี่ยนบ่อยไม่บ่อยจะอยู่ที่เรื่องของกองปลามากกว่าครับถ้าเรามีกองปลาที่ดี
อ่ะ อืม
การเปลี่ยนน้ำก็จะน้อยลงอาจจะเป็นเจ็ดวันสิบวันหรือถ้ากองดีๆจริงๆเนี่ยเป็นเดือนหนึ่งเปลี่ยนต่อหนหนึ่งครั้งก็มีครับ
อ๋อก็คือก็คือน้ำเนี่ยจริงๆแล้วที่เราได้ยินกันมาบ่อยๆว่าต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะ
ใช่ครับ ครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีกรองที่ดี
ใช่ครับ
เราก็
ถ้ากองที่ดีก็ก็น้อยลงแต่ถ้าสมมติเอ่อกองทั่วไปที่เราซื้อกันทั่วๆไปที่ไม่กี่ตังค์เงี้ยมันก็อาจจะใช้เวลาสักสามสี่วันก็จะต้องมีการเปลี่ยนน้ำสักยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่การให้อาหารของเราอีก
อืม อ่า
ใช่ครับถ้าเราให้เยอะเกินให้บ่อยเกินน้ำมันก็ขุ่นง่าย
ขึ้นอยู่กับ อืมพอจะบอกค่าเฉลี่ยของการเปลี่ยนน้ำต่อหนึ่งสัปดาห์ได้ไหม
อืมเอางี้ถ้าสมมติเราซื้อปลาแรกเริ่มเข้า
อ่า อ่า
แรกเริ่มเลยแรกเริ่มเข้ากองยังไม่ได้เซตระบบมากมายจริงๆค่าเฉลี่ยของอาทิตย์หนึ่งต่ออาทิตย์หนึ่งช่วงหนึ่งเดือนแรกนะ
ครับ
จะอยู่ประมาณสามถึงสี่วันครั้งเลยล่ะ
อืม
ใช่ครับ
สามถึงสี่วันครั้งในช่วงแรกๆอ๋องั้นแสดงว่าปลามันก็ไม่ได้แบบต้องเปลี่ยนแบบ
ใช่ช่วงแรกๆใช่ครับ
เออบ่อยตลอดเวลาแต่ช่วงแรกๆต้องเปลี่ยนบ่อย
ใช่ครับใช่ครับแค่ช่วงแรกๆครับ
อ่าฮะ ควรจะเริ่มจากตู้ขนาดเท่าไหร่
อือฮึ อืมถ้าเอาสบายน้องเขายี่สิบสี่นิ้วดีที่สุด
ยี่สิบสี่นิ้วขึ้นไป
ยี่สิบสี่นิ้วใช่ครับหรือสักยี่สิบยี่สิบขึ้นอ่ะขอสักยี่สิบขึ้นแต่ถามว่าถ้าเลี้ยงตู้เล็กกว่านั้นมันเลี้ยงได้ไหมมันเลี้ยงได้ครับแต่เราก็จะต้องไซส์ปลาที่เล็กลงจำนวนปลาน้อยลง
อืม อืม
ใช่ครับผม
ก็คือใส่จำนวนปลาน้อยลงตามขนาดตู้
ใช่ครับแต่ว่าถ้าสมมติเราใช้ยี่สิบสี่นิ้วเนี่ยเรื่องของการเซ็ตตัวของกองเรื่องของความสบายของตัวน้องปลาเนี่ยมันจะสะดวกขึ้นครับ
อืม อ่าฮะ
ความปลอดภัยจะมากขึ้น
อ่าก็คือต้อง เอ่อให้ให้ตู้ใหญ่ไว้หน่อยดีกว่ายี่สิบสี่ขึ้นไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับใครแบบไอ้ที่เอาเอาไปใส่โหลอะไอ้โหลกลมๆมาได้หรอวะ
เอ่อ อันนั้นมันเป็นสมัยเก่าปะ
คือแบบไม่ก็นี่ไงโหลกลมๆเลี้ยงปลาไง
มันเป็นความเชื่อสมัยเราเด็กๆลองเถอะไม่มีรอดครับ
อ่าอ่า ไม่รอดนะอย่างนั้นไอ้โหลกลมๆแล้วไม่รอดนะ
ไม่มีรอดครับยกเว้นเอาโหลแล้วใส่ออกอะแล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันเอาเพราะไม่มีกองเนี่ย
คือ อ่าอ่า อ๋อไม่มีกรอง
ไม่ไม่มีกองถูกไหมอะไรก็รอดแต่เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนใส่โหล
อ่า
กลมๆแล้วใส่ออกเข้าไปอย่างเงี้ยอะรอดถ้าอย่างเงี้ยมันมีออกซิเจน
คือไม่ใช่ซีตัวไปเห็นในแบบทีวีมาแล้วแบบวิสวยจังเลยดูปลาทองน่ารัก
ไม่รอดครับ
เอาไปเลี้ยงเองตุย
ตุยครับตุยแน่นอน
นะครับตุย ปลาทองเลี้ยงกับปลาอะไรได้บ้างครับ
เอ่อถ้าแนะนำแนะนำง่ายๆ ก็จะเป็นพวก L พวก L L หนึ่ง
อือ
สี่ สี่ L หนึ่งหกห้า อะไรก็ได้ที่เป็นจำพวก L เหตุผลหนึ่งทำไมเราถึงแนะนำเรื่อง L L เนี่ยมันเป็นช็อกเกอร์แต่เป็นสายพันธุ์ต่างชาติเนาะช็อกเกอร์ลักษณะที่เป็นหลากสีตัวเล็กๆพวกนี้จะกินพืช
อืม อืม
ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นนึกแล้วปลาทองเนี่ยเป็นปลาที่มีเมือกปลาค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
ถ้าเราจับปลาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเมือกจะติดเต็มมือเลย
ครับ
ถ้าเป็นพวกช็อกเกอร์ทั่วไปหรือเป็นพวกปลาดูดพื้นตู้อย่างพวกเอ่อปลาป้องอ้อยปลาอะไรอย่างเงี้ยที่เขากินพื้นตู้อย่างเงี้ยพวกเนี้ยบางทีด้วยความที่ปลาทองมีเมือกเขาจะมาดูดเมือกปลาทอง
ครับ อืม อ่าฮะ
อ่าแต่อย่างพวก L ที่เลี้ยงกับไม้น้ำเนี่ยพวกเนี้ยเขาจะไม่ค่อยยุ่งกับสิ่งมีชีวิตเขาจะยุ่งกับพืชมากกว่ามันเลยจะปลอดภัยมากกว่าครับ
อ่า วันนี้เพิ่งได้ยินครั้งแรกเลยนะเนี่ยก็ปลาทองส่วนใหญ่ก็เลี้ยงกับปลาอื่นยากมาก
อือฮึ ใช่ครับ
ขนาดปลาเล็กบางทีเรายังเห็นแบบไปค้างอยู่ในปากปลาทองก็มี
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับก็คือสามารถเลี้ยง L number ได้
ใช้ L number ได้
L number ใครยังใครนึกไม่ออก L number คืออันไหนนะเดี๋ยวเอ่อผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับปลาทองเนี่ยเขามีอายุไขประมาณเท่าไหร่
โอเค
โดยเฉลี่ย
อืม จริงๆเนี่ย มันมีคนเคยมีคนเลี้ยงได้ถึงหลักสิบปีขึ้นก็มีครับแต่ทุกวันเนี้ยเลี้ยงได้เจ็ดปีเนี่ยยังถือว่าน้อยมากเลยถ้าเอาตามหลักความจริงทุกวันเนี้ยสามปีบวกลบถือว่าเริ่มสูงสูงสูงแล้วครับ
อืม อืมสามปีแล้วก็บวกลบนิดหน่อย
ถือว่าเป็นอายุสามปีบวกลบ ใช่ครับบางคนก็มีถามว่ามีเจ็ดปีมีไหมมีแต่
อืม
มันนับคนได้อะคนที่เลี้ยงไปถึงระดับนั้นนะใช่ครับ
อ่า อ๋อก็คือจะอยู่ประมาณสาม
แต่ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็คือสามปีบวกลบใช่ครับ
ประมาณสามเนาะโรคที่เราแบบจะต้องเจอปลาทองกับปลาทองบ่อย
อืม คล้ายๆกับหลายๆสายพันธุ์ปลาหนึ่งคือเรื่องตกเลือดเป็นเรื่องอาการเป็นมันเป็น เอ่อโรคบอกเหตุปลาก่อนเลยว่าเริ่มมีน้ำไม่ดีนะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเริ่มไม่ดีแล้ว
ๆอืม
ตกเลือดเนี่ยมาก่อนอันดับแรกๆเป็นอะไรที่เป็นง่ายมาก
อืม
ในแล้วมันก็บ่งบอกก่อนเลยว่าอุ๊ยปลาเริ่มมีอาการแล้วแต่ก่อนที่จะตกเลือดถ้าเราสังเกตอีกอย่างหนึ่งก่อนจะป่วยเนี่ยจะซึม
อืม
น้องจะซึมบ้างนิ่งบ้าง ไม่กินข้าวบ้างพวกเนี้ยเริ่มบ่งบอกแล้วว่าน้องเริ่มจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่คราวเนี้ยก็ต้องดูว่าหลังจากนั้นน่ะน้องเป็นอะไรอย่างเช่นตกเลือดเป็นง่ายครับอย่างเช่นพวกอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเอ่อน้ำสภาพไม่ดีให้อาหารจนมากเกินไปหรืออะไรเงี้ยจะเริ่มตกเลือดแล้ว
อืม อืม ครับ อ่า
ที่เหลือก็จะเป็นพวกจุดขาวจุดขาวมักจะเป็นในหน้าหนาวส่วนใหญ่จะเป็นหน้าเดียวเลยหลักๆเลยหน้าหนาวหน้าฝนก็มีบ้างแต่ก็ยังถือว่าน้อยส่วนใหญ่เนี่ยหน้าหนาวเนี่ย
อ่า
มีกันได้เห็นกันหลายบ้านเลยหน้าหนาวเนี่ยผมเห็นในตามเพจตามกลุ่มอะไรเงี้ยจะเริ่มมีแล้วเริ่มมาถามกันแล้วว่าเป็นละจุดขาวครับประมาณนั้น
อืม ขาวแล้วก็ในส่วนของเรื่องวิธีรักษา
ครับ
ถ้าปลาเริ่มตกเลือดแล้วสิ่งที่เราควรจะต้องทำอันดับแรกๆคืออะไรครับ
อย่างแรกเลยนะงดอาหารก่อนเลย
ลดอาหาร
งดอาหารก่อนเลยสามวันเจ็ดวันแล้วแต่ไซส์น้องปลาเพราะน้องปลาทองเนี่ยสามารถอดสมมติไซส์แบบกำปั้นผมเงี้ยอดอาหารได้ครึ่งเดือนเดือนหนึ่งแบบสบายๆ
อืม
แต่โอเคอันนี้เราอดอาหารเรื่องของการไม่เพิ่มภาระหน้าที่การทำงานในร่างกายปลาให้มากจนเกินไปเราเลยเริ่มด้วยการอดอาหารก่อน
อืม
อดสามวันเจ็ดวันในช่วงอดอาหารเริ่มต้นแต่วันแรกเนี่ยเปลี่ยนน้ำก่อนเลยครับ
ครับ
เพราะว่าประเด็นคือเราไม่รู้ว่าน้องที่ตกเลือดเนี่ยมาจากอะไรเพราะฉะนั้นเราต้องการเปลี่ยนน้ำเพื่อให้ น้องสบายขึ้นสบายตัวขึ้นลดความเครียดลงลดพวกไนเตรตไนไตรในค่าน้ำค่า พี เอช นิ่งๆ
ครับ
ให้มันดีขึ้นก่อนหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามันจะมีทุกวันนี้มันมีอยู่สองแบบ มีแบบที่เป็น ธรรมชาติรักษากับเคมีรักษา
อืม
ใช้คำนี้ถ้าธรรมชาติรักษาเนี่ยเราจะใช้เกลือ
อืม
อ่าใช้เกลือรักษาซึ่งอัตราส่วนเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งกรัม ต่อน้ำหนึ่งลิตรถึงสองกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตร
หนึ่งกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตร
ถึงสองกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรแล้วแต่ว่าเริ่มมากขึ้นหรือยัง
อ่า อืม
ใช่ครับผมอันนี้คือธรรมชาติรักษา
กรัมในที่นี้คือเป็นกรัมกิโลกรัมนะไม่ใช่กรัมมือนะ
กรัมกรัมอากิโลกรัม ใช่ครับถ้าใส่กำมือเอาเรื่องแน่คราวนี้เราก็ต้องแต่ละบ้านก็ต้องไปวัดตู้วัดบ่อกันเอาว่าเอากว้างคูณยาวคูณสูงหารด้วย
โอเค
หนึ่งพัน จะออกเป็นจำนวนลิตรให้หลังจากนั้นเราก็จะรู้เลยว่าสมมติหนึ่งลิตรหนึ่งกรัมเราก็จะรู้แล้วสมมติอย่างบางคนบ่อสามร้อยลิตร
อ่า
ก็ใส่เกลือสามร้อยกรัมเป็นต้น
อืม
อันนั้นคือเอ่อธรรมชาติรักษา ส่วนเคมีรักษาก็จะเป็นพวกยาเหลืองถ้าสมมติตกเลือดนะครับยาเหลืองเมทิลีนบลูใช้ได้ไบโอนอกใช้ได้ครับ
ในส่วนของเรื่องของการใช้ยาที่เป็นอ่าเป็นทางเคมีแบบนี้
ครับผม
อ่าแล้วก็ความช้านานแค่ไหนเดี๋ยวยังไงอ่าทักไปที่
ได้เลย
เพจ T House
ที่เฮาส์ใช่ครับ
อ่า T House เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตอนท้ายนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราคุยคุยกันในประเด็นต่อไป นะครับอาหารที่ให้
อืม
เอ่อ ควรเป็นอาหารสดหรืออาหารเม็ดหรือยังไงดี
เออถ้าถามเรื่องอาหารอาหารสดมันดีกว่าอยู่แล้วครับหนึ่งคือน้องโตเร็วพวกลายแดงอะไรอย่างเงี้ยน้องโตเร็วสีดีแต่ข้อเสียของอาหารสดคือหนึ่งซื้อยาก
อืม อืม
มันหาซื้อกันยากส่วนใหญ่เราก็จะซื้อเป็นแช่แข็ง
อืม
ใช่ไหมครับซื้อแช่แข็งสองมีราคาค่อนข้างสูง
ครับ
สำหรับอาหารพวกนี้เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่นิยมกันเลี้ยงง่ายๆทั่วไปตามคอนโดหรือตามบ้านก็จะเป็นอาหารเม็ด
อาหาร
อ่าคราวนี้อาหารเม็ดเนี่ยถามว่ามันดีน้อยกว่าลายแดงไหมมันก็อยู่ที่ เอ่ออัตราส่วนที่เขาใส่ลงไปในอาหารเม็ดนั้นๆ บางคนใส่โปรตีนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี
อ่า
พวกนี้ก็จะเร่งการเจริญเติบโตได้ดีขึ้น
ครับ
ใช่ครับ บางคนเขาก็อาจจะแบ่งอาหารเม็ดบางมื้อ มีบางวันอาจจะมีไรแดงให้บ้าง อย่างนี้เป็นต้น
อืม
แต่ไรแดงสดนะครับ
อืม
ไรแดงที่ยังมีชีวิตอยู่ต้องระวังเรื่องของปรสิต
อ่ะปรสิต
ปรสิตมาพร้อมกับไรแดงแน่
อ่า เอ่อถ้าอันอันนั้นคือสดเนาะไม่ได้ freeze
ๆสดนะใช่ครับ
อ่าก็คือ freeze จะมีปรสิตน้อยกว่าหรือไงฮะหรือว่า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 มันตายแล้วหรือไง
ใช่ครับแต่ก็ไม่ใช่ คือคราวนี้พอฟรีซเนี่ย มันก็จะมีอยู่สองแบบ
อ่า
แบบที่เขาฆ่าเชื้อก่อนฟรีซให้เรา
อืม
กับแบบที่ไม่สนเลยก็ตักปุ๊บฟรีซให้ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่ความน่าเชื่อถือของแบรนด์นั้นหรือร้านที่เราไปซื้อแล้ว
อ่า อืม อืม
ใช่ครับผม
โอ้ไปมาวันนี้คุยเรื่องปลาทองก็ได้เป็นเรื่องอาหารปลาไปด้วยนะครับคือหลายๆคนที่เข้ามาฟังในหลายๆคลิปอะจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะแนะนำให้มันเป็นเรื่องของพื้นฐานแล้วก็บางอย่างถ้าเราดูจนจบเนี่ยเราจะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเข้าไปด้วยนะครับแต่ไม่เอาเกร็ดพองนะ
ไม่เอาไม่เอา
เกร็ดพองไม่เอานะ
รักษายากมาก
นะครับเอางี้ปลาในร้านเนี่ยตอนนี้เนี่ยเอ่อมีสักกี่ชนิดได้
เอ่อในร้านเราหลักๆจะมีอยู่สามสายพันธุ์หลักๆหลักๆนะครับแต่จริงๆแล้วทุกๆเดือนเนี่ยก็จะมีวนไปวนมาอย่างอื่นๆบ้างแซมไปบ้างแต่หลักๆเนี่ยจะมีอยู่ฮอลันดา
สักกี่ชนิดได้ อ่ะ ฮอลันดาอาคลาสสิก
อ่าสิงห์
อ่า
และริวกินครับ
ครับสิงสิงตอนนี้คือผมนึกอย่างเดียวไม่ใช่สิงที่มันอยู่ในโต๊ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ ที่คุณนึกไม่น่าใช่สิงห์ปลาแน่ๆแหละอ่า
สิงที่มันมาเป็นกระป๋องอ่ะ
<laughs> น่าจะเป็นสิงห์นั้นแน่
อ่านะครับก็เอาเป็นสิงสิงตามิดเออสิงมีสิง
ๆใช่ครับสิงห์สิงห์ไฮบริด
สิงไฮบริด
อ่าสิงห์ไฮบริดครับ
สิงไฮบริดคืออะไรอ่ะ
สิงห์ไฮบริดคือการเอาเชื้อจีนกับเชื้อญี่ปุ่นผสมกัน
สิงญี่ปุ่น
สิงห์ญี่ปุ่นกับสิงห์จีน
กับ สิงจีน
ไฮบริดกัน cross กันขึ้นมาเราเลยเรียกว่าสิงห์ไฮบริดแต่ถามว่าพอมีลูกออกมาเนี้ย
อ๋ อ อ่า
มันไม่ได้ลักษณะออกมาครับบางครั้งเขาก็อาจจะติดเชื้อญี่ปุ่นมาเยอะ
อ่า
ลักษณะทางพันธุกรรมที่เป็นยีนญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะเด่นออกมาอย่างเช่นตัวใหญ่หลังยาวหลังค่อนข้างสูงโป่ง
อ่า อ่า
ใหญ่ไซส์หกนิ้วเจ็ดนิ้วอ่าพวกเนี้ยติดเชื้อญี่ปุ่นมาเยอะแน่นอน
อ่าอ่า
อ่าแต่ถ้าตัวไหนที่พวกหน้าฟูฟูวุ้นเยอะๆท่วมๆเนี่ยพวกเนี้ยติดสิงห์จีนมาเยอะ
อ่า อ๋อที่เขาที่เขามาไฮบริดกันก็คืออยากได้รูปทรงยาวๆเหมือนเหรียญ
ใช่ ใหญ่ใช่เออเหมือนกลมๆใหญ่ๆใช่ครับ
ของตามตำรา แต่อยากได้วุ้นเยอะๆ
อยากได้วุ้นเยอะๆใช่ครับ
ของจีน ก็เลยกลายเป็นว่า ก็เลยกลายเป็นว่าไปเอา
มา cross กันใช่ครับมันก็เลยกลายเป็นสิ่งไฮบริดใช่ครับ
มาไฮบริดกัน เราเราเรียกสิงไฮบริด นะครับแล้วก็อีกชนิดหนึ่งคือจากฮอลันดาสิงแล้วก็อะไรกันนะ
ริวกินครับผม
ริวกิน
ริวกินจะเป็นปลาไม่มีวุ้น
ครับ อ่า
ลักษณะเนี่ยกลมๆเลยตัวกลมๆแบบเป็นลูกตะกร้อเลย
อ่า
อ่าประมาณอารมณ์ประมาณนั้นเลยแต่ไม่มีวุ้นหน้าแหลมๆแต่ริวกินเนี่ยเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย
อ่าฮะ
ที่สุดในบรรดาตระกูลปลาทองแล้วเพราะว่าเขาเป็นเขาเรียกว่าต้นสายยีนคือยีนริวกินเนี่ยเรายังไม่ได้เอามา
อืม
cross กันจนแบบ จนยีนด้อยมันเยอะอ่ายีนริวกินจะยังเป็นยีนเด่นเยอะเพราะฉะนั้นริวกินเลยเป็นปลาที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายกว่าปลาสายพันธุ์อื่นแต่เพียงแต่ว่าข้อเสียของเขาคือมันไม่มีวุ้น
อืม
และก็หางไม่ได้ยาว
อืม
ใช่ครับผม
นี้ทางร้านเนี่ย เอ่อมีการดูแลปลาก่อนส่งไปถึงมือลูกค้าอย่างไรบ้างครับ
ครับ ส่วนใหญ่ทางร้านเราเนี่ยจะมีการกักโรคปลาก็คือการฆ่าเชื้อปลาเบื้องต้นก่อน การฆ่าเชื้อปลาต้นต้นก่อนส่งลูกค้าอยู่แล้ว
อืม
พอหลังจากลูกค้ามาซื้อเนี่ยเราก็จะมีการเอ่อ service ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น ลูกค้าสามารถทักมาที่เพจได้เลย
อ่า
ถามได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ส่งรูปส่งคลิปมาให้ผมดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมจะได้บอกแนวทางการแก้ปัญหาได้
อ่า อ่าโอเคเดี๋ยวมาสรุปกันช่วงท้ายนะครับก็คือเดี๋ยวผมให้ตอบสั้นๆนะผมจะถามตามหัวข้อนี้นะครับ
ใช่ครับผม อ่า
ปลาทองเลี้ยงยากไหม
ไม่ยากครับ
เปลี่ยนน้ำบ่อยแค่ไหน
อยู่ที่การให้อาหารแล้วก็กรองครับ
อาหารปลาที่ให้
อืมอาหารเม็ดค่อนข้างดีที่สุดแล้วล่ะครับ
เลี้ยงกับปลาอะไรได้บ้าง
ปลาพวก L number ครับ
ขนาดตู้เริ่มต้น
ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นิ้วครับ
ฝากร้านเลยครับ
ที่ House Goldfish ครับ ที่ห้อง เอ ศูนย์ หนึ่ง ถึง เอ ศูนย์ สาม อยู่โซนเดียวกับ เจ เจ Mall นะครับ อยู่โซนฝั่งเดียวกับ เจ เจ Mall ไม่ใช่ตลาดสิทธิ์สมรักนะครับ ห้อง เอ ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ สาม เข้ามาหาผมได้เลย เปิดทุกวัน สิบโมงถึงหกโมงเย็น ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ผมเปิดทุกวันเลยครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ